ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ เลทีมันฟุกเทียนเชียงรายนะครับนี่เราก็มาอยู่ในสวนยางนะครับ ซึ่งเก็บแล้วสำหรับสวนที่ใช้ตัวหมอยาง 16 10นะครับกระสอบสีเหลืองตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเรามาดูยางก้อนนะครับถือว่าสวยมากนะครับสำหรับคนที่ใช้หมอยาง 16 10นะครับดูนะครับ ยางก้อนนะครับ อันนี้ก็ ถือว่า 6-7 มีดนะครับในช่วงนี้นะครับ ถือว่าฝนตกชาวสวนก็เลยต้องเก็บนะครับ ถือว่าเนี่ยครับคุณภาพของหมอยางนะครับทำให้ยางมีคุณภาพดีนะครับ ได้ขายตลอดนะครับสำหรับตัว หมอยาง 10 60 ของในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับ ชาวสวนยางนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ฝนก็ตก นะครับ ก็ทยอยหาปุ๋ยบำรุงสวนกันนะครับ เพื่อจะได้กรีดในช่วง ต่อไปนี้นะครับ ราคายางก็ถือว่ากำลังไปได้ดีนะครับ ก็ มา ใส่ปุ๋ยบำรุงสวนนะครับเพื่อที่จะได้ขายแล้วก็ได้เงินกันเพิ่มขึ้นในช่วงที่โควิดนะครับ พืชอื่นอาจจะมีราคาตกต่ำแต่ว่า ยางพาราก็ยังพอช่วย ในเรื่องของ ยางที่ได้คุณภาพนะครับ ได้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์ดี นะครับครับสำหรับตัวหมอยาง 16 10นะครับที่เกษตรใช้กันนะครับ ทำให้ยางเปลือกหนาเปลือกนิ่มนะครับกรีดง่ายนะครับ ใบสวยสมบูรณ์นะครับลดอัตราการตายนึ่งของต้นยางพารานะครับ ใส่แล้วนะครับหน้าแล้งนะครับเราใส่ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยหน้าแล้งเราก็สามารถกรีดได้นะครับ ผลัดใบช้ามากใบเขียวตลอดสมบูรณ์ทั้งปีนะครับ ได้น้ำยางตลอด นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ มารับของ ชาวสวนยางนะครับ ที่ใช้ตัวหมอยาง 16 10 นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเลย อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวสวนยางนะครับปลายฝนต้นหนาวก็บำรุงปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้กรีดกันยาวหน้าหนาวก็ถือว่ายางจะออกปริมาณเยอะมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ได้ยางเยอะขึ้นนะครับ ได้ราคาเพิ่มขึ้น นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ เลทิมัตฟุกเทียนเชียงรายก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมนะครับปลายฝนต้นหนาวต้องหมอยาง 16 10 ในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปครับผม สวัสดีครับ